สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวรถ Chevrolet Captiva 2.4 รถปี 2012 เกียร์ออโต้ รถอเนกประสงค์ 7 ที่นั่งสำหรับครอบครัว เลขไมล์วิ่ง 130,000 กิโลเมตร เครื่องยนต์เบนซิน 2,400 ซีซี พวงมาลัย 4 ก้านมัลติฟังก์ชัน โคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์เปิดปิดอัตโนมัติ ภายในเบาะหนังแท้สีดำสวยสะอาดมาก ห้องโดยสารกว้างขวางมีแอร์หลังเย็นทั่วถึง รถสวยสภาพเดิมไม่เคยมีอุบัติเหตุหนัก พลิกคว่ำหรือจมน้ำ รถสมรรถนะดีเยี่ยมเกาะถนน ภาษีหมด 1 พฤษภาคม 2566 ขอขายที่ราคา 249,000 บาท เล่มเอกสารพร้อมโอน สนใจติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 0816462358 ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง The Best Used Car ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ